สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ก.ล.ต.ขอเล่าง่ายๆนะคะ
ง่ายๆ
ถ้าหากว่ามีใครมาชวนเราลงทุนไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook Line หรือว่า TikTok เนี่ยอาจจะต้องเอ๊ะสักนิดหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งในกลโกงที่ทำให้คนไทยเสียเงินเยอะนั่นก็คือการหลอกลงทุน ซึ่งก็โดนทุกเพศทุกวัยเลยนะ แล้วก็ทุกกลุ่มการศึกษาด้วย
และก็เพื่อป้องกันการหลอกลงทุนนะคะ เราก็มีข้อสังเกตง่ายๆเลยค่ะ ก็คือการอ้างชื่อหรือว่าการใช้ภาพของบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ
อ่า
ในการชักชวนลงทุน หรือว่าทางก.ล.ต.ของเราเองนะคะก็เคยโดนแอบอ้างด้วยเช่นกันนะคะ
อืม
โดยการนำภาพผู้บริหาร หรือว่ามีการอ้างว่าได้รับใบอนุญาตอยู่ในกำกับดูแลของทางก.ล.ต.นอกจากนี้ค่ะมิจฉาชีพเองเนี่ยเขาก็มีวิธีการชักจูงให้เราเนี่ยสนใจที่จะลงทุนโดยการอ้างถึงผลตอบแทนที่สูงเกินจริงค่ะโดยมากถึง
อืม ค่ะ
20% ต่อเดือนเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
หรือว่าจะมีอีกหนึ่งวิธีก็คือเรียกว่า Romance Scam นั่นเองก็คือเข้ามาทำความรู้จักในเชิงชู้สาว
อ่า
แล้วก็จะมาชักชวนลงทุนในขั้นต่อไปอะค่ะ
ถ้าสงสัยว่าเรากำลังโดนหลอกลงทุน หรือว่าอยากจะแจ้งเบาะแสเนี่ยก.ล.ต.ก็มีสายด่วนแจ้งหลอกลงทุน ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยได้รับแจ้งเบาะแสการหลอกลงทุนไป 5,590 ครั้งเลยนะ ผ่าน 6 ช่องทางก็คือมีเว็บไซต์ มีบริการให้คำปรึกษา แล้วก็สายด่วนแจ้งหลอกลงทุน 1207กด22
หลังจากที่ก.ล.ต.ได้รับเรื่องเข้ามาแล้วนะคะ
อ่ะ
เราก็จะมีการประสานงานกับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มค่ะ ในการปิดกั้นเนื้อหาชักชวนลงทุนดังกล่าวค่ะ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก.ล.ต.เองก็ปิดกั้นเนื้อหาพวกนี้ไปแล้วมากถึง 3,388 เพจไปแล้วเรียบร้อยค่ะโดยใช้ระยะเวลาในการปิดกั้นเนี่ยแค่
อ่า
7 นาทีถึง 48 ชั่วโมงเท่านั้นเองก็ถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะ
โอ้เร็วอยู่นะ อืม และถ้าอยากจะตรวจสอบว่าผู้ที่มาชักชวนลงทุนเนี่ยมีตัวจริงไหม เช็คได้เลยเนาะที่เว็บไซต์ของก.ล.ต.หรือว่าแอปพลิเคชัน SEC Check First พบกันใหม่คราวหน้าในก.ล.
ก.ล.
ต.
ต.ขอเล่าง่ายๆ
ขอเล่า ง่ายๆ